الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์อย่างมากนะครับที่เราได้ได้ได้มีโอกาสมาร่วมทำการนมาซพร้อมๆกันที่มัสยิดหลังนี้นะครับ ขออัลลอฮ์ทรงโปรดรับการ อิบาดะห์การนมาซของเราและการอิบาดะห์ทุกอย่างนะครับในชีวิตประจำวันของเราเพื่อเราจะได้กลับไปหาพระองค์ ในสภาพที่เรานั้นได้รับความสำเร็จ เอ่ออัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัลลอฮ์ทรงโปรดประทานอัลกุรอานให้กับเราและประทานสติปัญญา ที่เราสามารถที่จะแยกแยะแล้วก็คิดได้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดและอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์และอะไรคือสิ่งที่เป็นโทษนะครับเพราะนั้น เอ่อถ้าเราจะลองถามดูนะครับถาม มนุษย์เนี่ยนะครับถ้าเราจะถามมนุษย์ว่า มีเวลาจำกัดให้คุณเนี่ยสร้างสองสิ่งเนี่ย นะครับ เราจะเลือกสร้างอะไรนะครับระหว่าง สร้างถนนนะครับระหว่างการสร้างถนนเนี่ย ที่จะไปสู่บ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ระหว่างบ้านที่เราจะไปพักอาศัยน่ะ สองอย่างเนี่ยนะครับให้เราใช้เวลาที่จำกัดเนี่ย เลือกว่าเราจะใช้เวลาสร้างอะไร นะครับเราจะใช้เวลาสร้าง ถนนให้สวยงาม หรือว่าจะสร้างมัสยิดเอ่อหรือว่าจะสร้างบ้านให้สวยงามซึ่งบ้านเนี่ยเราจะไปอยู่ ก็คือสองอย่างนะครับ ก็แน่นอนว่านะครับแน่นอนว่า สิ่งที่มนุษย์จะเลือกก็คือ น่าจะต้องสร้างบ้านนะครับเพราะบ้านเนี่ย เราจะต้องไปอยู่วันหนึ่งเราจะต้องไปอยู่แต่ถนนเนี่ย ยังไงเราก็ต้องเดินไปอยู่แล้วครับถนนเนี่ยถนนหนทางที่เราจะไปอยู่บ้านเนี่ยยังไงเราก็จะเดินไปอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้เวลาชั่วคราวในการที่จะ ในการที่จะสร้างถนนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราสร้างถนนให้ดีเนี่ยเวลาที่เราจะสร้างบ้านอ่ะมันก็จะน้อยลง และวันหนึ่งเราก็จะไปอยู่ที่บ้านเราก็จะทิ้งถนนไปนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าแน่นอนคนที่มีสติปัญญาเนี่ยเขาจะต้องใช้ เอ่อเวลาที่เขามีอยู่จำกัดเนี่ยในการสร้างบ้านเพราะบ้านยังไงเขาจะต้องไปอยู่แน่นอนถ้าเขาไม่สร้างให้ดีเนี่ยบ้านก็จะเป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่นะครับบ้านก็จะเป็นบ้านที่พังนะครับบ้านที่ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะที่เราจะไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่มนุษย์น่าจะใช้สติปัญญาคิดนะครับ แล้วก็อัลกุรอานอัลลอฮ์ก็บอกหลายๆอย่าง หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกหลายๆอย่างโดยหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้น่ะมีความหมายลึกซึ้งแล้วก็น่าเป็นเป็นเป็นความหมายที่ทำให้เรานั้นน่ะ มีจิตใจที่ว่า รู้สึกว่า รู้สึกว่าเรา ละเหี่ยใจหรือว่ารู้สึกว่าทำนองนี้นะครับว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านนั้นน่ะ เอาอัลกุรอานมาเอาหะดีษมาแล้วก็มาบอกให้เราเนี่ย ให้เราเนี่ยพ้นจากการลงไปในไฟนรกนะครับ แล้วก็ท่านนบีก็พยายามที่จะจับยึดที่อะไรที่ที่ที่สะเอวเนี่ยนะครับที่ที่เข็มขัดเนี่ย ว่ายึดว่าอย่าให้อย่าไปอย่าไปอย่าไปลงนรกนะแต่มนุษย์ก็ พยายามที่จะ ผลักหรือว่าดิ้นเพื่อที่จะให้หลุดจากมือของท่านนบีไปแล้วก็ในที่สุดก็ไปลงนรกเหมือนกับที่ว่าเหมือนกับที่ท่านนบีเปรียบเสมือนในหะดีษบทนี้ว่า คนคนหนึ่ง ที่ว่าจุดไฟแล้วเนี่ยนะแล้วก็แมลงเม่ามันบินลงไปในกองไฟเนี่ยเขาก็พยายามปัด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 ไม่ให้มันลงไปแต่มันก็พยายามที่จะลงไปจนนั้นจนได้จนกระทั่งไปตายในไฟในในในกองไฟนั้นทำนองเดียวกันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเอาอัลกุรอานมาเอาหะดีษมาเอาแบบอย่างมามาปฏิบัติให้เราดูเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้รอดพ้นจากไฟนรกแต่ไม่หนำซ้ำแต่แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ยังหลุดแล้วก็ท่านนบีก็หมายถึงว่าท่านนบีเนี่ย จับจับไว้ที่สะเอวเนี่ยก็คือว่าอะไรก็คือเอาอัลกุรอานมาให้นั่นเองเอาอัลกุรอานเอาหะดีษมาให้นั่นเองเพื่อที่จะได้ทำให้เรานั้นรอดพ้นจากไฟนรกแต่เราก็ยังยังอะไรยังอุตส่าห์ที่จะ หลุดดิ้นแล้วก็หลุดนั่นคืออะไรก็คือการที่เรานั้นน่ะ เลือกที่จะเอาชีเราเนี่ยเลือกที่จะเอาอะไรปฏิบัติในโลกดุนยาเนี่ยเพื่อที่จะอยู่ในโลกดุนยาและเราไม่เตรียมที่จะไปสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ที่เตรียมไว้ให้กับเราทำนองเดียวกันที่ว่าคนเราเนี่ยเลือกที่จะสร้างถนนให้สวยๆนะครับ ทุกวันเนี่ยถ้าเราคิดดูให้ดีแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ว่า มีเวลาจำกัดแต่เขาน่ะใช้เวลาอะไรสร้างถนนที่จะเดินไปสู่บ้านนั้นน่ะให้สวยๆแล้วก็ หมายถึงว่าตากตำหรือว่ามุมานะที่จะทำบ้านเนี่ยทำทำถนนเนี่ยให้สวยๆนะครับโดยที่ว่าไม่ได้ใช้เวลาที่จะไปสร้างบ้าน นะครับไม่ได้ใช้เวลาที่จะสร้างบ้านก็คืออะไรก็คือการที่เรานั้นน่ะ ทุ่มเทอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยทำมาหากินแล้วก็ทำยังไงที่จะสร้างสร้างอะไรสร้าง สร้างอนาคตของเราในในโลกดุนยาเนี่ยสร้างเศรษฐกิจของเราให้ดีสร้างความเป็นอยู่ให้ดีเนี่ยนั่นคือการที่เรานั้นเหมือนกับเรานั้นสร้างถนนนะครับเหมือนกับเราพยายามที่จะสร้างถนนแต่เราเนี่ยไม่ได้สร้างบ้านในการที่เราจะลุกขึ้นมาทำการนมาซห้าเวลานะครับทำการนมาซห้าเวลาทำการนมาซซุบฮีแล้วก็นมาซซุนนะห์ต่างๆแล้วก็ทำความดีหลายๆอย่างซึ่ง เรื่องประตูแห่งความดีนั้นมีอยู่มากมายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาบอกกับเรา เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาหรือไม่นั่นเอง ถ้าเราจะเอาเนี่ยความดีนั้นมีอยู่มากมายการมองการพูดการฟังการอะไรทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะใช้อวัยวะต่างๆเหล่านี้ในการแสวงหาความดีทั้งนั้นทั้งนั้นเลยแล้วก็ในการที่จะแสวงหาผลบุญและในการที่จะสร้างบ้านของเราในในอนาคตนั่นเองที่เราจะไปต้องไปอยู่นะนะครับเพราะนั้น เพราะนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับว่า เหตุใดเราจึงได้ทุ่มเทหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการสร้างถนน แต่เราไม่หมกมุ่นที่จะสร้างบ้านที่เราจะไปอยู่ก็คือสวนสวรรค์ก็คืออาคิเราะห์นั่นเองนะครับสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับแล้วก็แล้วก็อะไรแล้วก็แล้วก็เอ่อเอาอัลลอฮ์นั้นให้สติปัญญาเรามาเนี่ยนะครับเราสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่เป็นประโยชน์อันไหนคือสิ่งที่เป็นโทษนะครับ แต่มนุษย์เนี่ยจำนวนมามากมายมหาศาลเนี่ยเลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็นโทษทำนองเดียวกันกับที่เราเลือกที่จะทำอะไร เราเลือกที่จะทำถนนให้ดีสร้างถนนให้สวยงามให้หรูหราแต่เรานั้นอ่ะไม่สร้างบ้านให้หรูหรานะครับนี่ก็เหมือนกันการที่เรานั้นเลือกในสิ่งที่อะไรมันเป็นโทษสำหรับเรา แทนที่จะเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราก็คือ ยังไงไงเราก็ต้องเดินไปอยู่แล้วสู่บ้านนั้นอ่ะแต่เราต้องควรที่จะสร้างบ้านให้ดีนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปอยู่เพื่อที่ว่าจะเป็นสักเอ่อเป็นเป็นหลักประกันว่า ฉันพยายามสุดเต็มที่แล้วนะที่จะสร้างบ้านเพื่อฉันจะได้ไปอยู่ฉันพยายามเต็มที่แล้วฉันทุ่มเทเต็มที่แล้วแต่นี่ไม่นะครับนี่คือเรานั้นแหละเลือกทำในสิ่งที่เป็นโทษสำหรับเรา แทนที่เราจะเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเรานะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่สติปัญญาที่มนุษย์นะรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นโทษแต่มนุษย์ก็ยังทำ ไม่ว่าเรื่องของการสูบบุหรี่เรื่องของการ รับประทานอาหารหรือบริโภคสิ่งที่เป็นของมึนเมาของที่ให้โทษต่อร่างกายนะครับหลายๆอย่างที่อยู่ในโลกดุนยาที่เราชีวิตประจำวันนะเราเราหมกเราสัมผัสอยู่กับสิ่งที่ให้โทษแล้วเราก็รู้แต่เราก็ทำ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับเพราะนั้นขอให้เราเนี่ยใช้สติปัญญาเนี่ยคิดให้ดีนะครับแล้วก็เราลองมาคิดดูนะครับว่า คนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะ พวกเขานั้นน่ะเหล่านั้นน่ะรู้ไหมว่าในร่างกายเราเนี่ยมี เซลล์ต่างๆมีมีเซลล์ต่างๆแล้วก็มี ระบบประสาทหรือว่า อะไรต่ออะไรในร่างกายที่เป็นเป็นศัพท์ต่างๆที่เป็นศัพท์ศัพท์เทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับและมีระบบการไหลเวียนระบบอะไรต่ออะไรในร่างกายเนี่ยที่ทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์รู้ไหม เขารู้ไหม แล้วเขารู้ไหมว่า ในในอวกาศเนี่ยมีดวงดาวกี่ดวงมีกี่มีดวงดาวกี่ล้านดวงมีมีกาแล็กซี่กี่กาแล็กซี่แล้วก็มีความระยะไกล ระหว่างเราไปสู่ดาวพลูโตหรือว่าดาวอะไรต่ออะไรเนี่ยระยะทางกี่ล้านปีแสง เขารู้ไหมบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาไม่รู้นะครับแต่เหตุใดความอีมานของเขาจึงสูงส่ง ในขณะที่เราเนี่ยรู้เรื่อง วิทยาศาสตร์เนี่ยได้ค้นพบค้นคว้าให้เราซึ่งสติปัญญาอัลลอฮ์เนี่ยท่านนบีท่านอัลลอฮ์นั้นประทานสติปัญญาให้กับเราเนี่ยเราค้นพบว่าในร่างกายเราเนี่ยมีระบบการทำงานอย่างละเอียดอ่อนขนาดไหนเนี่ยแล้วเรารู้จักรวาลเรารู้สิ่งสารสัตว์ที่อยู่ในท้องทะเลนะครับว่ามันแปลกยังไงมันมีใช้ชีวิตกันอย่างแปลกประหลาดอย่างไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราเนี่ยเรารู้ทั้งหมดเลย อันเนื่องมาจากความทันสมัยความเจริญทางเทคโนโลยีเนี่ยในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นเขาไม่รู้เหล่านี้เลย แต่เราลองมาเปรียบเทียบซิว่าความรู้ที่เขารู้จักเพียงอัลกุรอาน ได้เห็นแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่ะ เหตุไฉนทำให้อีมานของเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินไปสู่สมรภูมิความตายได้เขารู้ว่าการที่เขาเดินไปสู่สมรภูมินั้นอ่ะเขามีโอกาสตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เขาก็ยอมที่จะเดินไปเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำเพื่อที่จะไปสู่บ้านเพื่อที่จะทำให้เขาบรรลุถึงอะไรถึงเป้าหมายที่อัลลอฮ์สร้างเขามาก็คือการที่จะย้ายไปสู่สวนสวรรค์นั่นเองการที่จะย้ายจากโลกดุนยานี้ไปสู่โลกอาคิเราะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นนั่นคืออะไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับนั่นคืออิสลามที่ต้องการจากเรานะครับอิสลามต้องการจากเราก็คือให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างลึกซึ้งแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างสามารถทำได้เพื่ออัลลอฮ์นะครับเพื่อชีวิตของเราในบั้นปลายในโลกอาคิเราะห์นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะมันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราทั้งนั้นเลย นะครับแต่เราก็เลือกที่จะทำสิ่งที่เป็นโทษก็คือเลือกที่จะทำถนนเนี่ยให้มันสวยงามโดยที่ไม่สนใจที่จะสร้างสวรรค์หรือว่าสร้างบ้านนั่นเองนะครับซึ่งการอิบาดะห์นั้นล่ะต่างๆเหล่านี้ที่ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาทำให้เป็นแบบอย่างนั้นน่ะคือการกระทำที่ทำให้เรานั้นได้สร้างสวรรค์ได้สร้างบ้านของเราหลังจากความตายนั่นเองแต่เราก็ไม่สนใจที่จะทำเราก็ไม่ให้ความเอาใจใส่ที่จะทำสิ่งเหล่านี้เราไม่เราก็ไม่บากบั่นหรือว่าอุตสาหวิริยะอุตสาหะที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องคิดดูนะครับมันเป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นเขารู้แค่ในอัลกุรอานรู้แค่ผิวเผินเท่านั้นเองเขาไม่รู้ว่า มารจัลบะฮรอยนียัลตะกียาลนะมีอะไรมีสองทะเลเนี่ยที่มันมามันมาชนกันแล้วก็น้ำทะเลนั้นอ่ะไม่เข้าไปสู่น้ำน้ำน้ำจืดน้ำจืดก็ไม่เข้ามาสู่น้ำทะเลเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเขาไม่รู้ว่าร่างกายของเราเป็นยังไงอะไรเนี่ยเขาไม่รู้แต่ว่าความอีหม่านของเขานั้นลึกซึ้งมากนั่นคือเขาได้บรรลุแล้วซึ่งสติปัญญาสติปัญญาสติปัญญาของพวกเขานั้นทำให้เขานั้นบรรลุถึงเป้าหมายของการเกิดมาแล้วก็คือการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั่นเองแต่เรา มีความรู้ มากกว่าเขาเน่ะเป็นล้านล้านเท่า ไม่ใช่เป็นร้อยเท่านะเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเท่านะ เรารู้ทุกอย่างเลยรู้การกระทำของเรือนร่างของเรา อวัยวะต่างๆในการทำงานของมันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้หมดจาก geography มั่งจากอะไรบ้างที่เทคโนโลยีนั้นน่ะนำมาให้เราเห็นเนี่ย แต่เราดูสิ่งเหล่านี้แล้วน่ะ ทำไมเราจึงไม่รู้สึกว่าโอ้โห มีความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ขนาดนี้เราต้องเกรงกลัวอัลลอฮ์ให้มากๆเพราะอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่นะครับทำไมเราจึงไม่มีความคิดอย่างนี้บ้างเลยทำไมความรู้เหล่านี้ที่เรารู้เนี่ยมันไม่ทำให้เรานั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์มากนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับว่าเรากำลังสร้างถนนอยู่โดยที่เราไม่สนใจที่จะสร้างบ้านนี่คือสิ่งที่กำลังเอ่ออัลลอฮ์นั้นน่ะบอกกับเราในอายะห์กุรอานว่าอะไรยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆอดวัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูนโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงให้ใจและชีวิตนั้นคิดดูว่าเขานั้นได้ทำอะไรแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้และจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นะครับจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเขากระทำในสิ่งที่สู่เจ้ากระทำนะครับเพราะนั้น อายะกุรอานอายะนี้บอกให้เรานั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นะครับเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์แล้วก็ให้คิดว่าเราได้เตรียมอะไรไว้บ้างแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้ อัลลอฮ์ใช้คำว่าอะไรลิกอดิน สำหรับวันพรุ่งนี้แสดงว่าอะไรเมื่อเราตายแล้วเนี่ยเราตื่นขึ้นมาก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง อัลลอฮ์บอกให้เรารู้ว่ามันใกล้แล้วนะมันไม่ใช่สำหรับเดือนหน้าหรือปีหน้านะไม่ใช่สำหรับวันพรุ่งนี้ จงจงให้แต่ละชีวิตนะคิดดูว่าเขาได้เตรียมอะไรไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ก็คือเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย เราก็จะฟื้นขึ้นมาเป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับมันไม่ได้ไกลเลยมันใกล้แล้วเรารู้ไหมว่าเราเนี่ยจะตายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่ใกล้แล้ววันพรุ่งนี้เราอาจจะนอนหลับไปแล้วเราก็ไม่ตื่นแล้วก็วันพรุ่งเป็นเป็นวันพรุ่งนี้ของเราเลยเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับขอให้เรานั้นใช้สติปัญญาคิดนะครับว่า เอ่อเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจมากนะครับที่ดุนยาเนี่ยมันนำมาซึ่งอะไรซึ่งสิ่งที่เป็นฟิตนะห์ต่างๆเนี่ยนะครับหลายๆอย่างนะครับทำให้เรานั้นน่ะ ลืมไปที่เราจะสร้างบ้านแต่เรามุ่งที่จะสร้างอะไรสร้างถนนไปสู่บ้านนั้นโดยที่เรานั้นหมดเวลาอยู่กับการสร้างถนนเนี่ยแล้วเราก็ตายไปในขณะที่เรานั้นไม่ได้สร้างบ้านเลยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับเราขอให้เราขอให้เราเป็นมุสลิมที่เป็นมุมินที่ว่ามีสติปัญญาเฉียบแหลมแล้วก็รู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกับเรามากกว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เป็นโทษสำหรับเราเนี่ยขอให้เราใช้สติปัญญาคิดและดำเนินไปตามสิ่งที่ ที่เป็นความจริงที่เป็นสัจธรรมนะครับอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานนะครับอายะหนึ่งว่า ในซูเราะห์อันนูรอันนูรนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกุลอินกุลลิลมุอ์มินีนยะกุดดูมินอับซาริฮิมวะยะฮฟะซูฟุรูญะฮุมซาลิกะอัซกาละฮุมอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมายัศนะอูนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดกล่าวแก่บรรดามุมินผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าให้เขาลดสายตาลงต่ำนะครับหมายถึงว่าอะไร ให้พวกเขาลดสายตาของพวกเขาลงต่ำหมายถึงว่าอย่าไปมองสิ่งที่เป็นสิ่งฮารอมนั่นเองนะครับและแล้วก็ให้เขารักษาสิ่งพึงสงวนไม่ทำซีนาไม่ล่วงละเมิดในสิ่งที่เป็นล่วงประเวณีหรือว่าสิ่งที่เป็นซีนานั่นเองนะครับการกระทำเช่นนั้นการที่ว่ามองมองมองไม่มองสิ่งที่ฮารอมเนี่ยนะครับและการ การกระทำเช่นนี้คือการที่ว่าไม่ล่วงล่วงซีนานั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับนั่นเป็นการบริสุทธิ์ยิ่งแก่พวกเขาแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเขากระทำนะครับจากอายะกุรอานอายะนั้นเนี่ยอายะนี้นะครับผมอยากจะบอกเตือนตัวผมเองแล้วก็พี่น้องว่า เอ่อร่างกายของเราเนี่ยที่เราให้สดประสาทมาเนี่ยการมองการฟังการพูดการจับฉวยเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นสดประสาทที่ชัดเจนที่ว่าสี่อย่างเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้มันเพื่ออะไรเพื่อเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ ใช้มันด้วยความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์บอกในอายะกุรอานอายะนี้บอกว่าให้ลดสายตาลงต่ำเพราะอะไร เพราะคนเราเนี่ยจิตใจเนี่ยนะครับถ้าเราทำสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยอย่างหนึ่งน่ะมันจะเกิดจุดดำอย่างหนึ่งจุดหนึ่งแล้วถ้าเราทำเพิ่มอีกความความฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อีกอย่างหนึ่งมันก็จะเกิดจุดดำอีกอย่างหนึ่งแล้วเมื่อเราทำแล้วทำเล่าเนี่ยมันก็จะทำให้จุดดำน่ะมันมีเยอะในร่างกายในในหัวใจของเราทำให้เรามันเป็นอะไรร้อนกันลาบันร้อนอาลากูลูบิฮิมกลายเป็นอะไรกลายเป็นสนิมกลายเป็นทำให้หัวใจเขาน่ะไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งถูกอะไรคือสิ่งผิดเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับ จำเป็นที่เราจะต้อง มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วเราตั้งใจว่าฉันจะ ต้องเกรงกลัวอัลลอฮ์ พี่น้องอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานบอกว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราคิดยังไงบ้าง คำสั่งอันนี้เราคิดยังไงบ้าง เราคิดยังไงกับคำสั่งอันนี้ว่าจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์แล้วเราอยู่เฉยเราไม่เกรงกลัวเราไม่เราไม่เราไม่คิดวิธีการที่เราจะเกรงกลัวอัลลอฮ์น่ะจะทำยังไงให้เกรงกลัวอัลลอฮ์เนี่ยเราไม่คิดเลยเราไม่ได้สนใจเลยเรามุ่งแต่หากินเรามุ่งแต่ทำทำทำถนนของเราของเราอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้ได้ก่อนที่ฉันจะตายซึ่งในอายะอีกอายะหนึ่งบอกว่าอะไรยาอัยฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนจงโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์และจงอย่าตายจงเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริงและอย่าตายจนกว่าเป็นมุสลิมนะครับที่สมบูรณ์ก็คือยอมจำนนทุกอย่างในเรื่องในเรื่องในเรื่องที่อัลเลาะห์สั่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ให้เราคิดนะครับว่าเราจะต้องฉันจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้จริงๆให้ได้ก่อนที่ฉันจะตายเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คิดเราปล่อยไปปล่อยไปไปปล่อยปละละเลยไปอย่างเงี้ย เราจะตายไปโดยที่ที่เรานั้นยังไม่เกรงกลัวอัลเลาะห์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับว่าเราจริงจังกับอัลเลาะห์ไหมว่าฉันจะต้องพยายามให้สุดความสามารถของฉันในการที่ฉันจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้ได้ เพราะงั้นสายตาเราเนี่ยนะเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นเกรงกลัวหรือไม่เกรงกลัวนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์วันต่อไปถ้ามีโอกาสผมจะพูดอีกต่อไปว่าเกี่ยวกับการเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราจะทำอย่างไรเพื่อที่เราจะได้เกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ก่อนที่เราจะไปตายก่อนที่เราจะตายไปหาอัลเลาะห์นะครับอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม